วันที่ 8 เมษายน 2568 สหรัฐประกาศขึ้นภาษีสินค้าจากจีนสูงถึง 104% การตัดสินใจครั้งนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มันจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของคนไทย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันค่ะ
Labels in their suit.
สหรัฐและจีนสงครามการค้าที่ทวีความรุนแรง
Family ties choke them like
สงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนกำลังกลายเป็นปัญหาระดับโลกที่ส่งผลถึงทุกคน
No, not me.
การขึ้นภาษีในครั้งนี้จะทำให้สินค้านำเข้าจากจีนแพงขึ้นทั้งสินค้าเทคโนโลยีเช่นโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงวัตถุดิบที่ไทยนำเข้าเพื่อผลิตสินค้า
Got to die.
นี่คือผลกระทบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
Time I'm gonna die
ราคาสินค้าผันผวน หุ้นตก
living.
สำหรับคนไทย ราคาสินค้าต่างๆ อาจขึ้นสูงในช่วงนี้เช่นโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
Show me to the
ขณะเดียวกันตลาดหุ้นไทยอาจผันผวนอย่างรุนแรงผู้ที่ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนจะต้องเตรียมรับมือกับความเสี่ยงนี้
But hold me
ธุรกิจไทยที่พึ่งพาการส่งออกไปยังจีนหรือการนำเข้าวัตถุดิบจากจีนก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง
watch me blow this nothing.
หลายบริษัทอาจต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วหากไม่สามารถปรับราคาให้เหมาะสมได้พวกเขาอาจประสบปัญหาขาดทุนได้ สิ่งที่คนไทยควรทำ เราทุกคนไม่ควรมองข้ามผลกระทบนี้ควรเริ่มต้นจากการจัดการทางการเงินให้รัดกุมขึ้น หากคุณลงทุนในหุ้นควรระมัดระวังและกระจายความเสี่ยง
Politics
ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการควรหาตลาดใหม่ที่ไม่พึ่งพาตลาดจีนและสหรัฐมากเกินไป
shine, wear them
ควบคุมการใช้จ่ายและเตรียมรับมือกับราคาสินค้าที่ยังคงผันผวนต่อไป
No, not
สงครามการค้าครั้งนี้อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเศรษฐกิจโลก
Not me.
เราทุกคนต้องระวังและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด
And
ติดตามช่องนี้ไว้เราจะช่วยคุณเตรียมตัวรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารที่มีผลกระทบต่อชีวิตคุณสวัสดีค่ะ
So put